วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ขณะนี้คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ และจากนี้ไปเชิญรับฟังรายการขยายผลรายการนายกค่ะ
ติดตามการทำงานของรัฐบาล นายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กับสวทราชบุรี ในรายการ ขยายผลรายการนายก
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการขยายผลรายการนายก ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ รับฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี ในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ และระบบวิทยุออนไลน์ค่ะ ฟังได้จากเว็บไซต์ สวทราชบุรีนะคะ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ พี่สมคิดเริ่มพักและยุ้ยกาญจนาฟูปิงค่ะ สวัสดีพี่คิดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ และสำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นที่อยากร่วมแสดงในรายการขยายผลรายการนายกนะคะ ท่านก็สามารถสะท้อนความคิดเห็นต่างๆมาได้นะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หรือว่าอาจจะเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรมาได้ที่
อืม
สวทราชบุรีค่ะ
ค่ะ
เลขที่ หนึ่งสามแปดทับสอง หมู่สิบ ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ
หรือว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊ก ของสวทราชบุรีก็ได้นะคะ พร้อมกับเทปบันทึกรายการค่ะ สำหรับรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนในแต่ละสัปดาห์ เราก็จะนำลิงก์ไว้ที่ เฟซบุ๊ก ของสวทราชบุรี ท่านสามารถคลิกเข้าไปฟังและไปชมรายการกันได้เลยนะคะ วันนี้หลังจากติดตามรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนกันแล้วค่ะ สรุปประเด็นจากทางรายการได้ สองสาม ประเด็นด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังทางบ้านรับฟังอยู่ณขณะนี้นะคะ ความคิดเห็นต่างๆที่คุณส่งเข้ามาค่ะ เราก็จะเก็บรวบรวมไว้เพื่อนำมาจัดทำเป็นรายงานสะท้อนขึ้นไปยังฝั่งของรัฐบาลกันต่อไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ และสำหรับประเด็นสำคัญวันนี้มีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ประเด็นแรกเป็นการ สัมภาษณ์นายยุคลลิ้มแหลมทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสุพรอัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำและการประท้วงของเกษตรกรสวนยางนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะเป็นการเปิดเผยของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันถึงความผันผวนของสภาวะเศรษฐกิจโลกว่าไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ
มาดูประเด็นแรกกันก่อนนะคะจากรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนวันนี้สำหรับการสัมภาษณ์นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะรวมถึงนายสุพรอัตถาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในเรื่องการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำและการประท้วงของเกษตรกรสวนยางนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะคุณยุคลพูดถึงสถานการณ์ราคายางที่ตกต่ำท่านบอกว่ายอมรับเลยว่าเศรษฐกิจโลกในช่วงสองปีนี้ไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะว่าประเทศที่มีการใช้ยางนั้นมีปัญหาก็ทำให้ไทยเรานั้นกระทบไปด้วยภาพใหญ่เราก็ผลิตเกินประเทศไทยผลิตได้ สามจุดเจ็ด ล้านตันนะคะใช้ ในประเทศที่ห้า เขาเรียกว่า ห้าแสนล้านอ่ะ ห้าแสนตันเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจก็จะกระทบเมื่อไหร่ราคายางก็เหมือนกับว่าถูกกระทบทันทีตอนนี้ค่ะทั้งโลกมีใช้จริงอยู่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนตันแต่ว่าผลิตเกินนั่นเองนะคะและตอนนี้เราก็เลยมองว่าทุกประเทศในอาเซียนที่มีการผลิตยางก็ต้องคุยกันทั้งหมดนอกจากนี้ยังพูดถึงยางสังเคราะห์ที่เป็นคู่แข่งซึ่งก็มีราคาผลิตถูกกว่านั่นเองนะคะในคุยในเวลาที่คุยกันในณตอนนี้เนี่ยในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาคุณยุคนบอกว่าได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอดและก็ได้รับเรื่องร้องเรียนค่ะว่าราคายางนั้นตกต่ำมารับงานนี้เนี่ยตัวท่านเองมารับงานนี้ประมาณเดือนเศษๆซึ่งวันแรกที่มารับงานก็มานัดคุยกันเลยนะคะว่าจะมีทางออกยังไงกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ใช้ราคาเป็นตัวชี้นำการใช้ราคาชี้นำเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายเกษตรกรหรือว่ากลุ่มธุรกิจ มักจะให้ข้อมูลตรงกันค่ะว่ารัฐบาลตั้งราคาชี้นำเมื่อไหร่ก็กระทบกลไกตลาดโลกซึ่งเขาจะกดราคาเราตลอดเมื่อมีสต็อกยางอยู่ประมาณ สองแสน กว่าตันตลาดโลกก็ไม่มีทางขยับนะคะเมื่อเราขายเมื่อไหร่เขาก็กดราคาเราประกาศชัดเจนค่ะว่าวันนี้เราจะปล่อยให้ราคานั้นเป็นไปตามกลไกตลาดและสต็อกยาง สองแสน กว่าตันก็จะมาใช้ในประเทศค่ะส่วนนอกจากนี้ก็ยังยืนยันอีกว่ามีการยืนยันณจุดนี้มาโดยตลอดในส่วนพี่น้องเกษตรกรก็ต้องดูด้วยว่ารายได้นั้นเป็นเท่าไหร่ที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะและสำหรับทางออกที่มีการพูดคุยกันทั้งหมดนะคะก็มีการผ่านคณะกรรมการนโยบายยางพาราธรรมชาติคือการช่วยพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนนั่นเองนะคะเมื่อลดต้นทุนการผลิตก็จะรายได้มากขึ้นให้ต้านปัจจัยผลิตไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะเราก็มีข้อมูลว่าคนที่ปลูกยางหนึ่งไร่ถึงสิบไร่ก็มีประมาณ เจ็ดแสน กว่ารายนะคะแต่ว่าคนอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะคะจะให้รายละไม่เกินสิบไร่ ซึ่งเราก็มีวงเงิน แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่จะขอมาช่วยพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะจ่ายเป็นเงินไปช่วยเกษตรกรโดยตรงนะคะ ขึ้นบัญชีกับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็มีการเปิดบัญชีกับธกส โดยมาตรการที่จะช่วยนะคะ เราก็จะนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรต่อรองนะคะว่า สิบ ไร่ไม่พอก็จะขอ ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งก็เรียนว่าสิบ ไร่ผ่านคณะกรรมการการกรองแล้วนะคะ เข้าครม.วันอังคารหน้าก็เอาไปก่อนนะคะ ส่วนที่เกินไปก็ก็จะไปเข้าคณะกรรมการนโยบายยางเกษตรกรก็รับได้นะคะ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่จะช่วยเหลือเป็นปัจจัยการผลิต เราก็ขอเงินไป แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท รัฐบาลก็มีการเตรียมเงินไว้ให้ ห้าพันหกร้อย กว่าล้านบาท แต่ว่าขอวงเงินเพิ่มได้นะคะ อีกส่วนก็ให้เกษตรกรนั้นรวมตัวกัน แล้วก็มีวงเงินกู้ให้ มีวงเงินกู้ให้ ห้าพัน ล้านบาท ส่วนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ มีวงเงินให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วรัฐบาลก็ดูแลดอกเบี้ยให้นะคะ อีกเรื่องที่เขาจะขอนะคะ ก็คือเงินเซต เอ่อ ขอให้ ยกเลิกได้หรือไม่นะคะ ประชุมกันแล้วนะคะ ก็สรุปว่าเราจะงดเก็บเงินเซตสี่เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่สองกันยายนนี้เป็นต้นไป เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นมีช่องทางในการแข่งขันด้านการตลาดค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้มาฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นจากคุณสุพรอัตถาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในเรื่องการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำกันบ้างนะคะซึ่งคุณสุพรก็บอกว่าการลงไปเจรจาเพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะเพราะว่าทางรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอนแรกเนี่ยก็คือทางเกษตรกรขอมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนหลังก็เหลือหนึ่งร้อยเอ็ดบาทนะคะตอนหลังแปดสิบบาทก็เอาจริงๆพี่น้องเกษตรกรที่ชะอวดแล้วก็อำเภอจุฬาภรณ์เนี่ยเขาบอกว่าน่ารักมากมีการเจรจาแบบเรียบร้อยดีก็จะมีการไปแถลงเพื่อเปิดเส้นทางอำเภอชะอวดและอำเภอจุฬาภรณ์ค่ะแต่ก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรอีกกลุ่มนึงมาบอกว่าไม่ยอมนะจะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละก็เลยไม่ยอม ก็กลายไปเป็นเหตุการณ์ไปปิดถนนแล้วก็ไปปิดเส้นทางรถไฟด้วยนะคะซึ่งจริงๆเขาบอกว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มเราก็พยายามที่จะเจรจาทุกรูปแบบไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะทอดทิ้งนะคะแต่ว่าท่านนายกก็พูดอยู่เสมอว่าอยากจะให้หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันมาเจรจากันอย่าใช้วิธีการปิดถนนเพราะว่าประชาชนคนอื่นเนี่ยเขาจะเดือดร้อนนะ
ค่ะ
ที่คุยกันรอบแรกเนี่ยบอกว่าได้ผลดีนะคะมีการแถลงข่าวร่วมกันแล้วก็สลายการชุมนุมเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีกลุ่มใหม่ค่ะที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงอื่นๆอย่างเช่นจากจังหวัดพัทลุงกระบี่นะคะซึ่งมายืนยันที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าจะลดได้ไรอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเจรจากันค่ะ
ค่ะ ซึ่งคนไทย เอ อาร์ อะไรมีอะไรก็ประท้วงนะคะ จริงๆแล้วพูดคุยกันดีๆก็ได้นะคะ เพราะว่าการประท้วงเนี่ย อย่างเช่นปิดถนนปิดรถไฟนะคะ
อืม
ก็ทำให้ เศรษฐกิจเสียหายแล้วก็ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนมากมายเลยทีเดียวนะคะก็มีมูลค่ามหาศาลนะคะที่ผู้ประกอบการต่างๆที่จะต้องมีการส่งสินค้านั้นประสบกับความเสียหายมากมายเลยทีเดียวนะคะและก่อนหน้านี้ค่ะประธานเครือข่ายสององค์กรยางนะคะก็มีการมาประชุมพร้อมกันประมาณห้าสิบคนนะคะตัวแทนเกษตรกรก็มีการมาคุยกันทุกภาคทุกทุกจังหวัดนะคะก็ได้ เรียนเชิญท่านยุคลมาเป็นประธานการประชุมที่ทำเนียบก็ได้ข้อสรุปว่าเครือข่ายขอที่เก้าสิบสองบาท ซึ่งก็ถามว่าถ้าเข้าไปแทรกแซงราคาแล้วมันดิ่งลงไปใครจะรับผิดชอบนะคะก็จะเกิดความเสียหายมหาศาลถ้าเราปล่อยกลไกมันลากไปส่วนแนวทางการด้านนโยบายยางธรรมชาตินะคะก็มีมติออกมาเป็นแนวทางที่ดีก็คือช่วยเหลือปัจจัยลดต้นทุนการผลิตโอนเงินสดเข้าบัญชีที่พี่น้องเกษตรกรเลยนะคะสมมติว่าเรามีเงินสด หนึ่งหมื่น ล้านนะคะไปแตะกลไกไม่พอแต่ถ้าไปช่วยลดต้นทุนการผลิตจะมีเพียงพอนะคะเป็นเงินสดที่ไปเลือกซื้อปัจจัยการผลิตได้เองไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปเลือกซื้อปุ๋ยให้นะคะแต่ว่าเอาเงินสดไปเลยเป็นแนวทางที่เกษตรกรได้รับโดยตรงเขาก็ขอหารือกันนะคะเขาก็รับได้แล้วก็แถลงข่าวร่วมกันเป็นมติว่ารับได้นะคะก็คือเราออกไปก่อนสิบไร่ที่ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทแนวทางที่สองก็คือเพิ่มอีกสิบห้าไร่เป็นไม่เกินยี่สิบห้าไร่นะคะก็เข้าไป ไปเข้าคณะกรรมการต่อที่ประชุมก็พอและพอใจนะคะแล้วก็ยุติการชุมนุมเคลื่อนไหวโดยในวันที่สามกันยายนนี้นะคะก็จะไม่มีนโยบายในการปิดถนนกันแล้วค่ะ
ค่ะคุณสุพรบอกว่าที่เช็คกันคุยกันเนี่ยทางเหนืออีสานตะวันออกนะคะมันก็ไม่มีการปิดถนนแล้วแต่ว่าภาคใต้เนี่ยในกลุ่มชะอวดกลุ่มจุฬาภรณ์ก็เริ่มถอยแล้วแต่ว่ากลุ่มอื่นยังเจรจาไม่เป็นผลนะคะซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุม เอ่อรอมติกนย.อยู่นะคะในการพิจารณาข้อเสนอเพิ่มเติมกรณีขอให้ช่วยด้านปัจจัยการผลิตเพิ่มจากสิบไร่เป็นยี่สิบห้าไร่นะคะแล้วก็ดูแลพี่น้องที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนั้นเนี่ยก็มั่นใจค่ะว่าพี่น้องเกษตรกรจะยุติการชุมนุมแน่นอนส่วนที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงก็ขอให้หันหน้ามาเจรจากันขอให้พี่น้องเกษตรกรทางใต้ที่ชุมนุมกันณตอนนี้ได้ยอมรับด้วยนะคะเพราะว่าทางเหนือทางอีสานแล้วก็ตะวันออกเนี่ยคือเขายอมรับไปแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ปิดถนนอีกนะคะท่านนายกก็มีบัญชาลงมาพร้อมที่จะรับฟังปัญหาทุกปัญหาของพี่น้องเกษตรกรค่ะ เอาละนี่ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องปัญหาราคายางตกต่ำนะ
ค่ะ ค่ะก็มีการหามาตรการในการแก้ไขร่วมกันนะคะและช่วงนี้เรามีเสียงสะท้อนความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนนะคะที่จะมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
อืม ค่ะมีประเด็นอยู่สองประเด็นนะคะวันนี้เป็นเรื่องสถานการณ์ในอียิปต์นะคะซึ่งสะท้อนให้เราได้เห็นถึง
ค่ะ
มุมมองในเรื่องความรักความสามัคคีนะคะหรือว่าความคิดเห็นทางการเมืองที่คงจะต้องค่อยพูดค่อยจากันนะคะปรับมาเข้าสู่สังคมเมืองไทยนั้นเนี่ยเรามีมุมมองกันอย่างไรกันบ้างนะคะรวมถึงอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลที่สำคัญมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือนโยบาย การรับจำนำข้าวนั่นเองนะคะสองประเด็นนี้ค่ะลองไปฟังกันเป็นเสียงสะท้อนจากคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ
คือถ้าเราเป็นคนภายนอกเนี่ยเราไม่คือเราเราไม่รู้ในรายละเอียดเบื้องลึกใช่ไหมครับแต่เท่าที่ดูจากสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยผมคิดว่าเร็วนะฮะ เพราะว่าทำเป็นระบบแล้วก็ค่อยๆทยอยออกมาเพราะเอ่อคือคือคือเนื่องจากอย่างที่เรียนทราบว่าเราไม่รู้ในรายละเอียดเบื้องลึกของกระทรวงต่างประเทศว่าเขาจะต้องมีการประสานงานด้านไหนบ้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในการประเมินแล้วก็จะตอบเลยตอนนี้ว่าดีหรือไม่เร็วดีหรืออะไรเงี้ยผม มันมันเป๊ะไม่ได้แต่ว่าผมเข้าใจในความรู้สึกโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเคครับถ้าเราพูดถึงทางการเมืองอียิปต์เนี่ยก็ของไทยเนี่ยนะครับ มองดู เหมือนเบื้องต้นเลยฮะเบื้องต้นที่เรามองเนี่ยเหมือนกับอียิปต์เนี่ย คล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นของ คุณทักษิณนะครับ นะครับแล้วก็คือของเราเนี่ยก็คือแบบ มีชุดแรกที่ประท้วงไล่ทักษิณไปก่อนแล้วก็ชุดหนึ่งคือหลังจากปฏิวัติแล้วทักษิณชุดที่สนับสนุนทักษิณก็ออกมาคล้ายๆกับทาง อียิปต์ที่ที่ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยเพราะนั้น ก็มันเหมือนกับถ้ามองพื้นๆเหมือนกับอียิปต์กำลังจะเดินตามแนวของเราเพียงแต่ว่าของอียิปต์เขาแรงมากกว่า มันมันเหมือนกับว่าหลักในการที่เขาจะยึดในการที่จะให้ประคับประคองประเทศเนี่ย เขาไม่ค่อยมีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเหมือนออกจะ เอ่อเหมือนจะพูดง่ายๆว่าอันตรายมากกว่าแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีใครที่จะยึดโยงแล้วก็ก่อให้เกิดความแบบสงบสุขได้ฮะมันก็เลยดูท่าทางอ่ะแนวโน้มน่าจะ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 ยังไงดีนะครับ จะจะดูรุนแรงมากกว่าแล้วคงจะเลิกยากอ่ะยังยังมองมองไม่เห็นความแนวทางแต่ของเราเนี่ยของไทยเนี่ยยังรู้สึก จะ จะจะเรียกว่าค่อยๆเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆมีแนวทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากกว่าทางอียิปต์ฮะ คือทางถ้าความคิดส่วนตัวผมเนี่ยการยอมรับความจริงเนี่ยจะเป็น สิ่งที่น่าจะดีที่สุด ถ้าถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการคือพูดเข้าข้างตัวเองเนี่ยนะครับ ผมในความคิดผมว่าศึกษาแนวทางอย่างเช่นทางจิตวิทยาหรือทางพุทธศาสนามาเนี่ยถ้าพูดเข้าข้างตัวเองหรือคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ครับแต่ในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือมันมีกลุ่มที่ว่าคิดเข้าข้างตัวเองอะฮะ คือไม่ยอมเข้า คือไม่ยอมรับความจริงอะ คือหมายถึงการยอมรับความจริงมันต้องยอมรับแล้วก็หนักแน่นเพียงพอที่จะเอ่อกลืนกินความรู้สึกของตัวเองไปบ้างแต่ทุกวันนี้ก็คือยังมีกลุ่มคนที่ จะคิดที่จะเข้าข้างตัวเองโดยไม่คำนึงถึงเอ่อ ความความเหมาะสมความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็ค่อนข้างจะดูแล้วรัฐบาลค่อนข้างจะต้องการที่จะช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนึงเพราะว่าเหตุการณ์เกิดมาได้สักพักแล้วเนี่ยเพิ่งจะเกิดการสำรวจ ประเทศคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะคะซึ่งซึ่งคิดว่าสถานทูตที่นู่นน่าจะจัดการได้เร็วกว่านี้ เพราะว่าเหตุการณ์มันมันเริ่มเป็นบานปลายเป็นเป็นเหมือนสงครามกลางเมืองแล้วอะค่ะถึงจะได้อพยพออกมา คิดว่า จากสถานการณ์ที่อียิปต์นะคะที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐบาล เนี่ยถูกโค่นล้มโดยอำนาจของทางทหารตรงนั้นก็คือมันไม่ได้มีการเจรจาคือมีการใช้อำนาจขู่เข็ญแล้วก็ เอาประชาชนนะคะผู้บริสุทธิ์ก็เลยเกิดเป็นปัญหาสงครามตรงนี้ ถ้ามองข้อคิดจากตรงนั้นก็คือว่าอยากจะให้ประเทศไทยไม่อยากให้ถึงจุดจุดนั้นนะคะที่ที่ทุกคนต้องมาเผชิญหน้ากันควรจะเป็นการพูดคุยแล้วก็ทำตามหลักของกฎหมายด้วยความถูกต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องอะค่ะไม่ไม่ได้ใช้อำนาจถ้าเกิด ผู้ที่มีอำนาจใช้อำนาจมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ด้านเดียวค่ะมันมีทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ประชาชนก็ ไม่สามารถอยู่ได้อย่างปกติสงบสุขอะค่ะ
เทียบของไทย
ถ้าเป็นแบบนั้นเป็นแบบเมืองเราอย่างนี้มันก็น่ากลัวไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็ต้องสามัคคีกัน
อย่างของพี่พี่ปลูกข้าวพันธุ์อะไร
ข้าว สุพรรณหนึ่ง นาปีตอนนั้นได้หมื่น ไม่ถึงหมื่นสองเพราะว่าช่วงฝนชุกที่ไม่หักความชื้นแต่มันได้ดีลงสี
อย่างเงี้ย
แต่ถ้าว่าหมื่นห้าเนี่ยชาวนาได้ไม่ถึงหรอกเพราะว่าหักความชื้นอะไรเงี้ย มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง
ค่ะ
ถ้าได้หมื่นห้ามันก็ดี
พี่ปลูกข้าวอย่างเงี้ยพี่ได้ใช้บัตรสินเชื่อเกษตรกรของธกสไหม
อ๋อได้แต่ยังไม่ได้ใช้เพราะเพิ่งหว่านข้าว
แล้วได้บัตรมานานหรือยัง
เพิ่งได้
เพิ่งได้
เพิ่งได้เมื่อ ประมาณเดือนหรือไงเนี่ย
รู้ไหมคะว่าบัตรนี้เอาไปซื้อเป็นสินเชื่อซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้อปุ๋ยซื้อยาแต่ซื้อพันธุ์ข้าวแต่พันธุ์ข้าวไม่รู้เพราะว่าซื้อมาแล้วไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่มีปุ๋ยมียา
ตอนนี้เนี่ยเราเอาบัตรมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์
ยังเพราะว่าข้าวเพิ่งจะหว่าน
คิดว่ามันรัฐบาลเขาให้บัตรสินเชื่อมานี่มันดีกับเกษตรกรยังไงบ้าง
ก็บางคนไม่มีเงินก็ ไปรูดได้อย่างเงี้ยแบบเราไม่มีเงินเราก็ไปรูดมาอย่างเงี้ยไปรูดของรูดยาอะไรของเรา
ก็
สภาเกษตร
ทางรัฐบาลนี่ช่วยชาวนาเนี่ยก็ชอบเพราะว่า
จังหวัดราชบุรีนะครับสภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรีแจกรางวัลอยู่นะครับใครที่หมายเลขที่ผมประกาศทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้นนะครับ
คนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยเป็นเกษตรกร ถ้าหากว่าเกษตรกรเรา ยืนด้วยขาของตัวเองได้
เอาประกาศอีกครั้งนึงครับเพื่อประชาสัมพันธ์
ก็ทำให้ส่วนอื่นๆเราพลอยดีไปด้วย โดยเฉพาะเลยเราตอนนี้เราไม่ได้กินข้าวแพงเนี่ยนะ ถ้าหากว่าได้ช่วยชาวนาชาวนาก็ผลิตข้าว
นะครับ มีหมายเลขนะครับศูนย์สี่หนึ่งนะครับน้ำดื่ม
มาให้พวกเรา ได้ทานกันแล้วโดยเฉพาะต่อไปโครงการรัฐบาลเขาจะให้
ที่สภาเกษตรทางด้านนู้นนะครับ นะครับรับเพื่อประชาสัมพันธ์ยังเหลือหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ
ประเทศไทยเนี่ยว่าเป็น
หมายเลขศูนย์แปดหก
เป็นอะไรเป็นเป็นครัวของโลกเนี่ย
หมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์
อย่างนี้เนี่ยคิดว่าเกษตรกรนี่เป็นส่วนสำคัญ
หมายเลข มาม่านะครับหนึ่งศูนย์สอง
ส่วนสำคัญ
มีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลอีกไหมคะเพิ่มเติม
หมายเลขศูนย์แปดเก้า ของช่างชอบนะครับ
ก็
ไหม
หมายเลขหนึ่งเก้าสอง
ขอให้รัฐบาลนี่ดำเนินนโยบายที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยขอให้นะ
ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งรับไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชมรกตหมายเลขหนึ่งแปดสาม
ขอให้ทำได้ต่อเนื่อง แต่ถ้ามี
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์
มีปัญหาก็ขอให้บอกกับประชาชน
นะครับแล้วก็น้ำตาลไส้ตันนะครับหมายเลขศูนย์สองหนึ่ง
ว่าขณะนี้รัฐบาลมีความ ขัดข้องหรือมีปัญหา
นะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับหมายเลขศูนย์สี่หนึ่ง
ให้บอกประชาชนให้ทราบ อย่าเลิกไปเฉยๆเนี่ย
นะครับเดินทางกลับขอให้โดยสวัสดิภาพนะครับอย่าเพิ่งก
ก
ผมเกือบตายจากอุบัติเหตุ โชคดีเข้าได้ทุกโรงพยาบาลไม่ต้องสำรองจ่าย
วันก่อนแน่นหน้าอกล้มหมดสติตรงนี้ มีคนพาส่งโรงพยาบาลใกล้ๆเขารักษาโดยไม่ถามสิทธิ์เลยค่ะ
ดีครับ เวลาเกิดวิกฤตถึงแก่ชีวิตข้าราชการอย่างเราก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ครับ
ทุกชีวิตมีค่า เราดูแลรักษาทุกคนค่ะ
รัฐบาลต้องการให้คนไทย ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ดิฉันจะมุ่งมั่น สร้างสุข สลายทุกข์ ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถ
ร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการ รัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชน ทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณ โดยความส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งห้าห้าเก้า ครั้งละ สาม บาท ทุกเครือข่ายทั่วประเทศ
ชีวิตของผมพอหมดหน้านาก็ถึงฤดูเข้ามาหางาน เป็นธรรมดา ถ้าได้งานไม่เหมาะกับเรา ก็ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ แต่โชคดีที่สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่ ให้เราเปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาตามที่อยู่ใหม่ได้ปีละสี่ครั้ง
สบายใจได้สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่เปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาได้ปีละสี่ครั้ง กระทรวงสาธารณสุข
ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก ทำให้นายกรัฐมนตรี มอบหมายกระทรวงการต่างประเทศ ประสานงานร่วมกับสถาบันความมั่นคงและนานาชาติศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ติดต่อผู้ที่มีประสบการณ์ระดับโลก ในการแก้ไขความขัดแย้ง มาร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ประชาชนชาวไทย ได้เรียนรู้เพื่อหาหนทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทั้งนี้ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมพลาซ่าแอทธินี จะมีการจัดงานปาฐกถาพิเศษ ผนึกกำลังสู่อนาคต เรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์ หรือ Uniting for the Future Learning from Each Other's Experiences โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะเป็นประธานกล่าวเปิดงาน งานนี้มีวิทยากรชั้นนำสามท่านประกอบด้วย นายโทนี่แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ เป็นผู้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการสืบทอดเจตนารมณ์ของการยุติความรุนแรงในไอร์แลนด์เหนือ โดยทำการเจรจากับทางไอร์แลนด์เหนือ เพื่อหาข้อตกลงสันติภาพ จนนำไปสู่การหยุดยิง และยุติความรุนแรงที่สืบเนื่องกันมากว่า สามสิบ ปีได้ในที่สุด นายมาร์ตี้ อาติซารี อดีตประธานาธิบดีฟินแลนด์ ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเข้าร่วมและแก้ปัญหาความขัดแย้งนานาชาติในหลายทวีป นานกว่า สาม ทศวรรษ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือ ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย ระหว่างขบวนการอาเจและรัฐบาลอินโดนีเซีย นางพริซิล่าเฮเนอร์ ที่ปรึกษาอาวุโส เอช ดี ซี เป็นผู้เชี่ยวชาญความยุติธรรมในช่วงเปลี่ยนผ่าน โดยนางพริซิล่าผ่านงานด้านยุติธรรมในช่วงเปลี่ยนผ่านในหลากหลายประเทศทั่วโลก และยังเป็นที่ปรึกษาให้กับสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน การปาฐกถาในครั้งนี้เป็นเวทีวิชาการที่ส่งเสริมให้สาธารณชนไทย ได้รับฟังประสบการณ์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมไทย ที่จะได้รับทราบถึงแนวทางการก้าวผ่านความขัดแย้งเพื่อมองไปสู่อนาคต ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ซึ่งต้องพิจารณาถึงหลักนิติธรรม การแก้ไขความขัดแย้ง ความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน ประชาธิปไตย การมีส่วนร่วม รวมทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างรอบด้าน ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญไทย ที่ได้รับเชิญเข้าร่วมการปาฐกถาในครั้งนี้ เช่น นายกิติพงศ์กิตยารักษ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม และอดีตกรรมการอิสระตรวจสอบ และค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือคอปและนายธงทองจันทรางศุ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และเลขานุการคณะกรรมการประสาน และติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมการอิสระ ตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ ปคอป
ซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยในการพูดถ่ายทอดสดผ่านช่อง สิบเอ็ด ก็จะมีการแปลเป็นภาษาไทยคำต่อคำเลย ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังในช่วงเช้าของวันที่สอง และสำหรับช่วงบ่ายก็จะมีเป็นเกิดเวทีเสวนาโต๊ะกลม ซึ่งจะไม่มีการถ่ายทอดสดทางช่อง สิบเอ็ด แต่จะมีการถ่ายทอดทางสถานีวิทยุนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะฟังรายการอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบ่ายก็จะถ่ายทอดภาษาไทยผ่านทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบเก้า และคลื่น เอฟ เอ็ม ที่ เก้าสิบสองจุดห้า นะครับ นอกจากนั้นถ้าพี่น้องประชาชนที่อยากจะฟังภาษาอังกฤษก็จะมีการถ่ายทอดผ่านช่อง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์ นะครับ
เอาละค่ะเราฟังจากทั้งเสียงสะท้อนของคุณผู้ฟังพี่น้องประชาชนนะคะชาวจังหวัดราชบุรีต่อการทำงานของรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการดำเนินงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมักจะมีการเดินทางไปเยือนนานาประเทศนะคะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกันนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วมาต่อกันประเด็นประเด็นที่สองนะคะเป็นเรื่องของการยืนยันความผันผวนของสภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยนะคะส่วนค่าเงินบาทที่อ่อนตัวจะเป็นผลดีกับภาคการส่งออกค่ะ
ค่ะ
นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่า สถานการณ์เศรษฐกิจโลกในขณะนี้นะคะการที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้เพิ่มเงินในระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องทำให้เศรษฐกิจเริ่มคุ้นเคยกับเงินที่เพิ่มเข้ามาในระบบโดยเมื่อทิศทางเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการลดปริมาณเงินนำเข้าในระบบเศรษฐกิจช่วงแรกอาจทำให้เศรษฐกิจกระตุกบ้างนะคะแต่ว่าเป็นผลดีกว่าที่จะเพิ่มเงินเข้าไปในระบบมากเกินไปจนเกิดภาวะเงินท่วมโลกดังนั้นจึงไม่รู้สึกกังวลใจนะคะกับภาวะเศรษฐกิจโลกว่าจะกระทบกับประเทศไทยเพราะว่าเงินที่ไหลเข้ามาในระยะสั้นนะคะเป็นเหตุผลทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นช่วงไตรมาสแรกนะคะเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะคะอีกทั้งไทยยังมีเงินทุนเพียงพอไม่ต้องพึ่งพาเงินทุนจากต่างประเทศนะคะโดยต่าง ต่าง จากบางประเทศนะคะในเอเชียที่มีการขาดดุลการค้าดุลบัญชีเงินสะพัดนะคะซึ่งต้องการเงินทุนจากประเทศเข้ามาชดเชยในส่วนที่ขาดดุลค่ะ
ค่ะและท้ายนี้คุณกิติรัตน์บอกว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนั้นอาจจะกระทบกับประเทศไทยบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็เป็นผลดีกับผู้ส่งออกที่ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยอาจจะมีผลกระทบกับการนำเข้าสินค้าบางชนิดอย่างเช่นพลังงานค่ะซึ่งอาจมีราคาแพงขึ้นแต่การคำนวณเงินเฟ้อของไทยนั้นยังส่งสัญญาณที่ดีเพราะฉะนั้นค่ะผลกระทบด้านลบจากการอ่อนค่าของเงินบาทที่เกิดขึ้นก็น่าจะอยู่ในกรอบที่รับได้ในขณะที่การขาดดุลการค้าอาจจะกลายเป็นสมดุลหรือว่าเกินดุลได้นั่นเองค่ะ
ค่ะและทั้งหมดก็คือประเด็นในรายการขยายผลรายการนายกนะคะที่เรานำมาขยายผลให้คุณฟังได้รับทราบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ ติดตามรับฟังและรับชมรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนได้ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์ด้วยทางสวทราชบุรีค่ะนำเทปบันทึกรายการมาออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครที่อาจจะติดตามช่วงเช้าไม่ทันนะคะสามารถเปิด เอ เอ็ม หนึ่งห้าเก้าสาม ฟังได้ในช่วง สิบสามนาฬิกาค่ะและมาติดตามกันต่อกับการสรุปประเด็นทั้งหมดพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ฟังทางบ้านด้วย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการขยายผลรายการนายกนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพี่สมคิดเริ่มพักและยุ้ยกาญจนาฟูปิงลาทุกท่านไปก่อนพบกับขยายผลรายการนายกได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามการงานของรัฐบาล นายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กับสวทราชบุรี ในรายการ ขยายผลรายการนายก